เรื่องราวของกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะก็คือเรียกว่าเราใช้เป็นหลักในการเคลื่อนไหวร่างกายเนาะแบบนี้เนี่ยมันมีพฤติกรรมอะไรบ้างคะที่ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้บ้างคะดรนิกคะ
จริงๆแล้วอาจจะแยกสาเหตุได้เป็น2ประเภทค่ะ คือบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือว่าแรงภายนอกที่แบบมากระแทกอย่างเราเดินชนโต๊ะหรือว่านักกีฬาที่มีการกระแทกมากๆนักฟุตบอลนักรักบี้อย่างเงี้ยค่ะกล้ามเนื้อจะได้รับการบาดเจ็บจากแรงกระแทกเยอะหรือไม่งั้นอีกอย่างหนึ่งที่คุณแป้งเคยเกริ่นไว้นั่งทำงานกลับบ้านทุกวันออฟฟิศซินโดรมค่ะอันนี้เนี่ยจะเกิดจากอาการที่ว่าเรานั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานในลักษณะอิริยาบถเดิมๆจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนว่าเขาไม่ได้ขยับตัวเท่าที่ควรก็จะเหมือนแบบอยู่ท่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
freeze อยู่อย่างนั้น
เคยได้ยินคำว่ากล้ามเนื้ออักเสบกับเส้นเอ็นอักเสบเนี่ยค่ะคือเหมือนของสองสิ่งเนี้ยมันมักจะมาคู่กันมันมีความเกี่ยวโยงยังไงกันบ้างคะดรนิกค่ะ
จริงๆแล้วเราจะต้องแยกนะคะว่าแบบชื่อโรคกล้ามเนื้ออักเสบหรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า
ค่ะ
myositis เนี่ยคือเหมือนว่าร่างกายเราเนี่ยนึกว่าเซลล์กล้ามเนื้อเราเป็นสิ่งแปลกปลอมก็คือจะกลายเป็นว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยจะมาทำลายเซลล์กล้ามเนื้อตัวเองทำให้รู้สึกกล้ามเนื้ออ่อนแรงอาจจะสะดุดล้มง่ายแล้วคือแต่ถ้าสมมติเราพูดถึงแบบอาการเส้นเอ็นอักเสบอันเนี้ยส่วนมากจะเกิดจากอุบัติเหตุคือ
อืม ค่ะ อ๋อ
หนึ่งการเล่นกีฬาหรือว่าการกระแทกหรือว่าการใช้กล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นมัดเดิมซ้ำๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาการอักเสบทั่วไปอะค่ะมันเป็น
อืม
เหมือนว่าเป็นกิจกรรมที่ร่างกายเรามีไว้ซ่อมแซมกลุ่มกล้ามเนื้อกลุ่มเซลล์ที่บาดเจ็บอยู่แล้ว
และแบบนี้ดรขาเราพอจะมีนวัตกรรมสมุนไพรตัวไหนบ้างที่จะเข้ามาดูแลมาช่วยในเรื่องราวของระบบกล้ามเนื้อตรงนี้ได้บ้างไหมคะดร
หนึ่งในวิธีหนึ่งที่คนไทยเราชอบก็คือการใช้ครีมนวดหรือยานวดไอ้เจ้าครีมนวดหรือยานวดจริงๆก็คือมันเป็นตัวมีเดียตัวหนึ่งในการเจาะยาที่สำคัญเนี่ยในการซึมเข้าสู่ร่างกาย นะครับ ถ้าเกิดเราดูชั้นกล้ามเนื้อคนเราครับคุณแป้งครับกล้ามเนื้อคนเรานี่มันก็ประกอบผิวหนังกำพร้าอยู่ข้างบนมีชั้นต่างๆลงมามันจะมีรูช่องว่างระหว่างเซลล์เนี่ยที่ทำให้ตัวยาของมันเนี่ยสามารถซึมผ่านได้อนูมันต้องเล็กมากจากไอ้ผิวหนังเข้าไปเนี่ยก็ไปยังจุดอักเสบที่มันอยู่ข้างใต้ผิวหนังได้ต้องทำเนื้อครีมหรือเราต้องหาสารที่มันเหมาะสมในการทำก็คือเราต้องทำในรูปที่เรียกว่าเป็นแบบนาโนคืออนูมันจะเล็กมากแล้วมันสามารถที่จะซึม จากผิวหนังเราเนี่ยไปยังจุดอักเสบแล้วลดการอักเสบได้ไม่ใช่แค่ใช้ยาอย่างเดียวนะครับเราต้องรู้จักพักผ่อนร่างกายเรา แล้วก็ ลดความเสี่ยงจากการทำงานที่ทำให้เกิดการอักเสบเหล่านี้ลงไปด้วยครับ